หนุ่มใหญ่หายออกจากบ้าน 2 วันพบอีกทีเป็นศพค่ะ วันที่ 30 มีนาคม 2566 พันตำรวจตรียุทธนาจันทร์สุริยา พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรยางชุม รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีคนพบศพลอยอยู่ในบ่อน้ำข้างคลองชลประทานบ้านไร่บน หมู่ 2 ตำบลหาดขาม อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จึงรุดไปที่เกิดเหตุพร้อมประสานแพทย์เวรโรงพยาบาลกุยบุรี และกู้ภัยมูลนิธิหลวงพ่อในกุฏวัดกุยบุรีร่วมตรวจสอบ ที่เกิดเหตุเป็นบ่อน้ำที่ขนานไปกับคลองชลประทาน หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าบ่อยืม มีความกว้างประมาณ 15 คูณ 30 เมตร ภายในบ่อน้ำพบร่างผู้เสียชีวิตลอยอยู่ในน้ำลักษณะหงายหน้า ไม่สวมเสื้อนุ่งกางเกงในเพียงตัวเดียว ที่ผิวหนังเริ่มหลุดลอก มีเลือดไหลออกจากใบหน้า เริ่มส่งกลิ่นเหม็น ทางกู้ภัยจึงได้นำศพเข้าชายฝั่งและนำขึ้นมาให้แพทย์ได้ตรวจสอบ ในเบื้องต้นไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายแต่อย่างใด ทราบชื่อผู้เสียชีวิตว่านายประสานหรือแดงล้อมวงอายุ 59 ปี ชาวบ้านไร่บนหมู่ 2 ตำบลหาดขาม อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่เกิดเหตุ จากการสอบถามญาติของเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบว่า นายแดงผู้ตายอาศัยอยู่ในบ้านเพียงคนเดียว เคยมีประวัติการรักษาทางจิตเวช แต่ไม่ยอมกินยามักชอบดื่มเหล้าอยู่เป็นประจำ และมักมีอาการวูบอยู่บ่อยๆ คาดว่าในช่วงนี้อากาศร้อน นายแดงคงจะลงเล่นน้ำหรืออาจลงหาปลาและเกิดอาการวูบจมน้ำ และบ่อน้ำอยู่ในสถานที่ที่ไม่ค่อยมีคนสัญจรผ่าน ทำให้ไม่มีคนเห็นจนกระทั่งวันนี้จึงได้มีคนมาพบว่านายแดงจมน้ำเสียชีวิตแล้ว ซึ่งทางญาติไม่ได้ติดใจสงสัยในการตาย ทางพนักงานสอบสวนจึงมอบให้กู้ภัยนำร่างไปให้ญาตินำไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไป